สวัสดีครับเพื่อนๆ10 วันเต็มๆนะครับที่ผมใช้รถคันนี้เดินทางไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตอนนี้ก็ได้กลับมาอยู่ภาคตะวันออกอีกแล้ว <laughs> ก็คือกลับมาอยู่ในภาคภูมิลำเนาของตัวเองนะครับทริปนี้ไปเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือมานะฮะใช้ระยะเวลาในการเดินทางนั้นประมาณ11 วันเต็มๆเดินทางประมาณ 2,000 กิโลครับ ใช้รถอีซูซุคันนี้แหละครับวันนี้ก็ได้กลับมาแล้วนะฮะ ก็มาตรวจเช็ครถกันนิดนึงนะครับ โอ้โห ถามหลายคนเลยนะครับนะฮะมีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าทำไมผมจึงไม่ใช้ล้อ18นะครับที่ผมเลือกใช้ล้อ14เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็น วัตถุที่เรามีอยู่แล้วเนาะก็คือล้อแม็กเนี่ยผมหาซื้อมาเตรียมไว้ตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็เจตนาของผมหลักๆเลยคือผมต้องการใช้ ล้อ14เพราะว่าล้อ14เนี่ยมันเป็นยาง XCD เนี่ยนะฮะยางมันค่อนข้างที่จะมีผ้าใบหนาแล้วก็มันเป็นยางบรรทุกมันเหมาะแก่การที่จะเอามาลูดลุยนะครับแล้วก็เติมลมน้อยๆเติมลมอ่อนๆนะครับใช้ลมแค่30เป็นล้อแม็กเอ็นไกนะใช้ล้อ14นะครับ มันก็แข็งแรงคงทนดีแต่เรื่องฝนมันอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่าถ้า ไม่มีฝนเนี่ยมันก็ไปได้ตามปกตินะครับแล้วก็ยางก็ใช้ได้ทนหรือว่าทนใช้ <laughs> โช้คหน้าเป็น standard นะฮะเดิมๆนะครับใช้สปริงเดิม สเต็ปเท่าเดิมเลยครับนะฮะหน้าไม่ได้โหลดแต่ท้ายจะโหลดนะครับ ให้เพื่อนๆดูครับวันนี้กลับมาแล้วแล้วก็เมื่อเช้าได้ไปล้างรถมาเสร็จเรียบร้อย 2,000 กิโลครับ11 วัน วิ่งลูดลุยไปทั่วภาคอีสานเลยนะครับ ก็กลับมาล้างรถเรียบร้อย เมื่อเช้าไปล้างรถมา200 บาทครับ ที่คาแคร์ โปรแมกเกอร์โอ้เขาล้างรถสะอาดมากเลยครับนะฮะเขาเก็บข้างหน้าอย่างเรียบร้อยเลยแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้เก็บของวางไว้ผมนะคือก็ที่แรกก็บอกเขาว่าให้ทำความสะอาดข้างนู้นข้างเดียวนะแต่ทีนี้เขาทำข้างนี้ด้วยก็โอเคนะฮะเขาเช็ดกระจกทำความสะอาดเรียบร้อย ล้างรถกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเดินทางมาไกลแล้วก็10 กว่าวันนี้ก็ไม่ได้ดูแลเขาสักเท่าไหร่เลยส่วนด้านหลังนะครับผมใช้กล่องโหลด1 นิ้วนะครับแล้วก็แหนบจะเหลือแค่3 แผ่นนะฮะ ให้เพื่อนๆดูครับแหนบของผมมีแค่3 แผ่นนะ ใช้แค่3 แผ่นแล้วก็มีซ้อนตัว ใต้ล่างนะฮะนิดนึง ถ้าไม่มีตัวซ้อนไม่ได้นะครับมันอ่อนเกินนะถ้ามีตัวซ้อนสักนิดนึงยาวกว่าตัวเต้าแหนบนิดนึงก็ใช้ได้นะครับทรงก็จะประมาณนี้เดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็จะต้องหน้าเชิดท้ายต่ำๆหน่อยๆนะครับล้อหลังก็เป็นล้อ14เช่นเดียวกันนะครับเป็นแม็กเอ็นไกล้อ14ก็เติมลมแค่30ครับหน้าหลังใช้30หมดเลยนะครับ ผมต้องการให้มันนิ่มนะครับถ้าผมเคยเติมแล้ว35 33อย่างเงี้ยผมว่ามันยังแข็งไปนิดนึงผมอยากได้แบบนิ่มๆเลยย้วยๆนิ่มๆต้องบอกเลยว่าขับโอ้โหโคตรเพลินแหละนะฮะขับนิ่มโคตรเพลินเลย นี่นะครับนะฮะรถท่องเที่ยวของผมวันนี้ก็ กลับมาที่บ้านละ แต่เป็นบ้านแฟนผมนะครับ ไม่ใช่บ้านผมเองนะฮะ นี่ด้านหลังก็จะมีที่นอนแบบนี้ นี่คือที่นอน <laughs> ก็ด้านในรถของผมก็จะมีอินเวอร์เตอร์ มีที่ชาร์จแบต มีพัดลม มีที่นอนหมอนมุ้ง มุ้งไม่มีอ่ะ มีแต่หมอนผ้าห่มนะครับ ก็ที่นอนก็จะนุ่มๆนะฮะ ก็เป็นเบาะที่ทำมาหนาประมาณนิ้วครึ่ง สองชิ้นนี้ก็สามารถแยกได้นะครับนะฮะ จะมีตะเข็บกลางเห็นไหมครับ สามารถแยกได้ สามารถยกออกได้นะครับ ด้านในก็ติดแอร์ เป็นแอร์แคริบอย ก็ ถ้านอนอยากแบบว่าเย็นๆก็เปิดแอร์เอา ถ้ามันไม่ร้อนจนเกินไปก็เปิดพัดลมนะครับ โอเคเนาะ <laughs> วันนี้ไปเที่ยวมากลับมาบ้านแล้วครับนะฮะ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่ติดตามรับดูรับชมกันด้วยนะครับ ทริปต่อไปนั้นผมจะเดินทางไป ทางภาคใต้นะฮะ ใครเจอผมก็อย่าลืมทักทายได้นะครับ ไปทางภาคอีสานนี่ก็มี FC หลายท่านเลยที่ เจอผมแล้วก็ได้ทักทายผมนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ผมดีใจนะครับนะฮะที่ทุกๆคนนะที่เป็น FC ผมแล้วก็ทักทายผมเนี่ยนะฮะผมดีใจมากเลยนะครับ บางท่านก็ขับรถบีบแตรให้ บางท่านก็โบกมือ บางท่านก็ยกหัวแม่มือ <laughs> ยกหัวแม่โป้งให้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ ถือว่าเยี่ยมนะครับ แล้วก็มีบางท่านที่จำได้ว่าคันนี้ใช่ไหมที่ชอบเดินทางทั่วประเทศนะใช่ครับคันนี้แหละครับนะก็เราเดินทางด้วยรถอีซูซุครับ ฝากไว้ด้วยครับนะฮะอย่าลืมนะครับ คันนี้จะ ท่องเที่ยวไปที่จังหวัดใดหากเจอเมื่อไหร่อย่าลืมทักทายได้นะครับ โดยเฉพาะจำท้ายไว้ให้ดีนะครับ ท้ายรถจะมีสติกเกอร์ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับนี่ครับสติกเกอร์ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะสติกเกอร์ป้ายแดงๆของเรานี่เองนะครับ มีอยู่ใบเดียวโดดๆเลยครับ เจอเมื่อไหร่อย่าลืมทักทายนะจ๊ะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ